ดื่มค่ะ
โอ้โห สิบสองดื่มไปแล้ว
รอบนี้แล้ว สิบสามดื่มค่ะ
ขออนุญาตสิบห้าดื่มที่โต๊ะ วี สี่ค่ะ
ว้าวสิบห้าแล้ว
สิบห้าดื่มครั้งที่หนึ่ง
สิบหกค่ะ
เอ
สิบหกดื่มครั้งที่หนึ่ง
อยังไงดิ ดุเดือดมากเลยนะคะ
สิบหกดื่มครั้งที่สอง
ยังไงต่อเออ
ยี่สิบดื่มค่ะ
ว้าวยี่สิบแล้วค่ะ
ยี่สิบดื่ม
ยี่สิบดื่มที่โต๊ะ ที ศูนย์เก้าค่ะยี่สิบดื่มครั้งที่หนึ่ง
มีเพิ่มเติมไหมครับ
ยี่สิบดื่มครั้งที่สองและ ยี่สิบดื่มครั้งที่สามที่โต๊ะ ที ศูนย์เก้าจ้ะ
ขออนุญาตเชิญ เอ็ม สามสาม
เออ
ค่ะดื่มจ้ะ
หกดื่มที่โต๊ะศูนย์หนึ่งค่ะ
จ้า
เจ็ดค่ะ
เออ
เจ็ดดื่มแล้วค่ะแปดดื่มแล้วค่ะ
ยังไงต่อ แปดดื่มค่ะ
แปดดื่มแล้ว
นี่แน่
สิบดื่มค่ะ
ขออนุญาตสิบดื่มเลยอ่า
สิบดื่มครั้งที่หนึ่ง
สิบดื่มค่ะ
สิบดื่มครั้งที่สอง
เออ
และสิบดื่ม
และ และ
สิบเอ็ดดื่มค่ะ
เออสิบเอ็ดดื่มค่ะยังไงดี
สิบเอ็ดดื่มครั้งที่หนึ่งสิบสองค่ะ
ยังไง
สิบสามค่ะ
สิบสามไปอีกค่ะ
สิบห้าแล้วค่ะ
เออสิบห้าค่ะสิบห้า
สิบหกค่ะ
สิบหกค่ะยังไงดี
สิบ
สิบยังไงดีคะ
เอาเอาอีกค่ะเอาอีก
ต่อไหม
ยี่สิบดื่มค่ะ
เอ อยี่สิบดื่มค่ะ
ยี่สิบดื่มที่โต๊ะสามศูนย์ค่ะ
ยังไง
ว่าไงครับ
ยังไง
ยี่สิบดื่มเรามันนักสู้
เออ
ยี่สิบดื่มครั้งที่หนึ่ง
ยังไง
ยี่สิบดื่มครั้งที่สอง
จ้า
และยี่สิบดื่มครั้งที่สามมาพี่เลยลูก
ขอบพระคุณค่ะ
โต๊ะสามศูนย์เจ็ด
หกดื่มที่โต๊ะ วี สามค่ะ
ขออนุญาตเจ็ดดื่มค่ะ
เออยังไง
เจ็ด
ขออนุญาตสิบดื่มค่ะ
ดี ขออนุญาตแปด
สิบแล้วค่ะ
สิบดื่มค่ะสิบดื่มครั้งที่หนึ่ง
เออ
สิบดื่มครั้งที่สอง
เออ
สิบดื่มค่ะ
ขออนุญาตสิบห้าดื่มค่ะ
เออสิบห้าดื่ม
สิบห้าดื่มที่โต๊ะสิบห้าครั้ง
ยังไง
ขออนุญาตสิบหกค่ะ
เออหกไปอีกค่ะยังไงดี
สิบหกครั้งที่หนึ่ง
ยังไง
สิบหกครั้งที่สอง
ยังไงคะยังไง
สิบหกครั้งที่
และ
สิบหกครั้งที่สามค่ะโต๊ะที่สิบสอง
และ เอ อเชิญ
เอ
ค่ะ
หนุ่มหล่อเลย
อ
ดื่มที่โต๊ะ วี ห้าสามดื่มครั้งที่หนึ่ง
เออ จ้า
สามดื่มครั้งที่สอง
จ้าขออนุญาตขออนุญาตค่ะขออนุญาตค่ะ
ห้าดื่มค่ะ ห้าดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะ
เออห้าดื่มค่ะ
ห้าดื่มครั้งที่สอง
จ้า
หกดื่มแล้วค่ะ
อ้าหกดื่ม
เจ็ดดื่มแล้วค่ะ
เจ็ดค่ะ
เจ็ดดื่มครั้งที่หนึ่งเจ็ดดื่มครั้งที่สอง
ขออนุญาตสิบดื่มค่ะสิบดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะสิบดื่มครั้งที่สองและคุณแม่ขออนุญาตสิบดื่มครั้งที่สามเชิญทางนี้ค่ะหนุ่มหล่อของคุณแม่เชิญทางนี้เลย
อ่า
สิบเอ็ดห้าดื่มครั้งที่หนึ่งห้าดื่ม
ได้
ขออนุญาตเจ็ด
ขออนุญาต
เลยค่ะ
ดื่มเจ็ดดื่มค่ะเจ็ดดื่มครั้งที่หนึ่งเจ็ดดื่มครั้งที่สอง
ขออนุญาตสิบค่ะทีสิบเอ็ดขออนุญาตสิบค่ะ สิบดื่มครั้งที่หนึ่ง
เออ
สิบดื่มครั้งที่สอง
สิบดื่มแล้วจ้ามีท่านไหนสู้ไหมคะ
ถ้าไม่มีใคร สิบสองค่ะ
ค่ะ
สิบสองแล้วค่ะ
ขออนุญาตค่ะโต๊ะริมประตูสิบสองค่ะสิบสองครั้งที่หนึ่ง
เออ
สิบสองครั้งที่ขออนุญาตโต๊ะที่สิบเอ็ดสิบสามค่ะ
จ้า สิบสามแล้วค่ะ
สิบสามครั้งที่หนึ่ง
สุดยอดเลย
เรามันเลือดนัก
ยังไง
สิบสามครั้งที่สอง
สู้
ยังไง
ขออนุญาตสิบสี่ค่ะ
เลิ
เออ
กให้มันรู้
ทีสิบเอ็ดสิบห้าค่ะ
เออ
ทีสิบเอ็ดโต๊ะนี้สิบห้าดื่มครั้งที่หนึ่ง
ยังไงดีคะยังไงดี
สิบห้าดื่มครั้งที่สอง
ยังไงดี ยังไงยังไง
สู้ไหมคะสู้ไหมคะ
สิบหกค่ะขออนุญาตสิบหกครั้งที่หนึ่งค่ะ
อุ้ย
สิบหกครั้งที่สองค่ะและขออนุญาตสิบหกครั้งที่สามเชิญทางนี้เลยรูแบร์เชิญจ้าเชิญจ้า
ไปกัน
ทำเลย
ห้าดื่มครั้ง
สิบดื่มค่ะสิบดื่มครั้งที่หนึ่งที่โต๊ะ
เออ
หนึ่งห้าค่ะ
ยังไง
สิบดื่มครั้งที่สอง
เออ
สู้ไหมคะว่าไงคะฝั่งนั้น
พร้อมใครพร้อมยกมือได้เลยนะคะในค่ำคืนนี้นะยังไงดี
และขออนุญาตสิบดื่มครั้งที่สามที่โต๊ะหนึ่งห้าเลยลูก
โอเค เชิญเลยลูกจ๋าเชิญเลย
หาพี่เลยค่ะ
ห้าดื่มที่โต๊ะ
อ๋อ
วี สามครั้งที่หนึ่งห้าดื่มโต๊ะ วีสามครั้งที่สองห้าดื่มโต๊ะ
จ้า
วี สามครั้งที่สามลูกค้ารีบเชิญเลย
ขออนุญาตค่ะหกดื่มค่ะขออนุญาต delay ค่ะ
เอออ่ะดีเลยดีเลยหน่อย
delay ค่ะ หกดื่มค่ะโต๊ะหน้าเวทีค่ะเอาเจ็ดค่ะเจ็ดดื่ม
ขออนุญาตสิบดื่ม วี สามค่ะสิบดื่มค้รั้งที่หนึ่งสิบดื่มครั้งที่สองและขออนุญาตสิบดื่มครั้งที่สามเชิญ
โอ ยสิบดื่มแล้ว
ขออนุญาตค่ะ
ค่ะเชิญเลย
สิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ดค่ะ
เอ้ย
สิบเอ็ดค่ะสิบเอ็ดดื่มครั้งที่หนึ่งสิบเอ็ดดื่มครั้งที่สอง
สิบเอ็ดค่ะ ขออนุญาตสิบสองดื่มค่ะสิบสองดื่มครั้งที่หนึ่ง
ว้าย สิบสามค่ะสิบสามที่โต๊ะศูนย์หนึ่ง
ขออนุญาตสิบห้าดื่มที่ วี สามสิบห้าดื่มครั้งที่หนึ่งสิบห้าดื่มครั้งที่สองและสิบห้าแม่
สิบหกค่ะ สิบหกดื่มครั้งที่หนึ่งสิบหกดื่มครั้งที่สองเห็นไหมล่ะมันทำดีนะ แล้วก็
ยังไงดีคะยังไง
สิบหกดื่มครั้งที่สามลงโต๊ะศูนย์หนึ่งเลยลูก
ขออนุญาตไปต่อ
ห้าดื่มครั้ง
อ่า
ครั้งที่
ขออนุญาตหกดื่มค่ะหกดื่มที่โต๊ะยี่สิบค่ะ
อ่า
หกดื่ม
ขออนุญาตแปดดื่มที่โต๊ะ วี สามค่ะแปดดื่มครั้งที่หนึ่งแปดดื่มครั้ง
อ่า อ่า
ขออนุญาตค่ะสิบดื่มค่ะ
ที่สองเออ
สิบดื่มแล้วค่ะ
สิบดื่มโต๊ะยี่สิบค่ะขอไปค่ะสิบดื่มโต๊ะยี่สิบแปด
โต๊ะสามห้าค่ะ
สามห้าโต๊ะสามห้าค่ะสิบดื่มครั้งที่หนึ่งสิบดื่มครั้งที่สอง
เออ ยังไง
มีใครสู้ไหมคะ
ยังไงขออนุญาตสิบสามดื่มที่ วี สามค่ะสิบสามดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะ
ขออนุญาตโต๊ะสามห้าสิบห้าดื่มค่ะ
สิบสาม เอ อสิบห้าดื่มไปอีกยังไงดีในค่ำคืนนี้
สิบห้าดื่มครั้งที่หนึ่ง
เออ
โอ้ยมันอะไรขนาดนี้
สิบห้าดื่มครั้งที่สอง
เออ
สิบห้าดื่มครั้งที่สามโต๊ะสามห้าค่ะ
เอ อเชิญค่ะ ดื่มครั้งที่สองค่ะห้าดื่มครั้งที่สามด้วยความรีบค่ะเชิญน้องฟอร์ดเลยน้องฟอร์ด
ค่ะ
วี สามลูก
ขออนุญาตไปต่อที่ เอฟ เจ็ด และสิบห้าดื่มครั้งที่สามค่ะลงโต๊ะหนึ่งห้าเลยลูก
ขออนุญาตต่อเลยจ้ะ ขออนุญาตต่อที่ เอฟ หนึ่งหนึ่ง ค่ะดื่มครั้งที่หนึ่งที่โต๊ะ วี สาม ห้าดื่มครั้งที่สองแล้วขอไปเลยห้าดื่มครั้งที่สามที่โต๊ะ วี สาม เชิญเลยครับหนุ่มหล่อ
ค่ะ
ยังไงต่อคะ โบกมือกวักควักมือเรียกมามาได้เลย ขออนุญาตสี่สี่ค่ะ เอฟ สี่สี่ เอฟ สี่สี่
เดี๋ยวนะคะ เอฟ สองสอง ไปก่อนได้ไหมคะที่สองหนึ่งที่โต๊ะ
เออสองสองก่อนนะ
พีสองศูนย์
โอเค
ค่ะ
โอเค ยังไง
F F สองสอง สองหนึ่งครั้งที่หนึ่ง สองหนึ่งครั้งที่สอง
อ่า จากครั้งที่หนึ่ง สี่สี่สองดื่มครั้งที่สองและสี่สี่สองดื่มครั้งที่สามเชิญครับหนุ่มหล่อของแม่
อ่า
วี หกสามดื่มครั้งที่หนึ่ง สามหนึ่งครั้งที่สอง และสามหนึ่งครั้งที่สามที่โต๊ะ หกค่ะ
เชิญเลยเชิญเลยขออนุญาตเริ่มต้นที่สองดื่มครั้งที่หนึ่งสองดื่มครั้งที่สอง
ขออนุญาตสามดื่มค่ะ
อ่าโอเค
สามดื่มครั้งที่หนึ่ง
ขออนุญาตห้าดื่ม วี สี่ ค่ะห้าดื่มครั้งที่หนึ่งห้าดื่มครั้งที่สองห้าดื่มครั้งที่สาม วี สี่ เลยครับผมมานี่ลูกมาหาแม่เร็ว
สองแล้วครับ
สิบสองดื่มครั้งที่หนึ่ง
สิบห้าค่ะ
เออ
สิบห้าดื่มครั้งที่หนึ่ง
ขออนุญาตสิบหกดื่มค่ะ
เออ
ขออนุญาตยี่สิบค่ะ
สิบหกดื่ม
ยี่สิบดื่มค่ะ
เออยังไง
ยี่สิบดื่มครั้งที่หนึ่งที่โต๊ะสามห้าลูก
ยังไงดี ยังไง
โต๊ะหกค่ะ
ยังไงดี
โต๊ะหกยี่สิบดื่มครั้งที่หนึ่ง
ยี่สิบห้าดื่มค่ะ
เออ
ยี่สิบห้าดื่มที่โต๊ะสามห้าครั้งที่หนึ่ง
ได้เลย ว่ามา
ยี่สิบห้าดื่มครั้งที่สอง
จ้ะ
และยี่สิบห้าดื่มครั้งที่สามลงโต๊ะสามห้าเลยลูก
เออ ขออนุญาตเอฟครั้งที่สองและขออนุญาตไปกันเลยสามดื่มครั้งที่สามที่โต๊ะวีสามเชิญหนุ่มหล่อเลยจ้า
ขออนุญาต เอฟ หนึ่งหก ค่ะสองดื่มครั้งที่สอง
มานี่ไง จ้า
และสองดื่มครั้งที่สามที่โต๊ะ พี สิบ ค่ะ
เชิญเลยจ้าเชิญเลย
ขออนุญาตค่ะสามดื่มค่ะ
อ่ากลับมาที่สามดื่มจ้า
ค่ะ
อยู่ต่ออยู่ต่อหน่อย
อยู่ต่อ และสองดื่มครั้งที่สอง
สามดื่มค่ะ
อ้า
สามดื่มแล้วค่ะ
วกับหนุ่มสิงเก่งนะคะ
สามดื่มครั้งที่หนึ่ง
ห้าดื่มค่ะ
ขออนุญาตห้าดื่มค่ะ
ห้าดื่มครั้งที่หนึ่ง
ห้าดื่มทางนี้นะคะ
หกดื่มค่ะ
เออขออนุญาตเจ็ดดื่มค่ะยังไงดีเจ็ดดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะ
แปดดื่มค่ะแปดดื่มที่โต๊ะสามห้าครั้งที่หนึ่ง
เออยังไงดียังไงดี ขออนุญาตเก้าดื่มอ้า
สิบดื่มค่ะ สิบดื่มครั้งที่หนึ่ง
ขออนุญาตสิบสองดื่มครั้งที่หนึ่งเช่นกันค่ะสิบสองดื่มครั้งที่หนึ่งกับหนุ่มสิงเก่งสิบสองดื่มครั้งที่สองแล้วขออนุญาตปิดเลยสิบสองดื่มครั้งที่สามเชิญทางนี้ครับนี่นี่มามาอ้ำค่ะมามาอ้ำเอาพี่พี่เอาพี่พี่